สองตาสลับกันเนาะ
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวให้พี่อ้ำลงไปแก้ไม้กันน่ะ
บ่ได้เกิดทาง
หักขา
โอ้ใจขึ้นล่ะ ปล่อยปล่อยมันเป็นแผนเป็นแผน
เป็นแผนเป็นแผน
มือนี่สองเที่ยแล้วไปเนี่ย
เป็นแผน
หยังวะ
อย่าหัว
ดูเร็วๆได้ไหม
ไม่ได้
เออมันนี่
เป็นบ่ทันเลยบ่ทันยังปล่อยไป
หักขาบ่นะ
เองบ่ย่านย่านแต่ซ่ายังวะ
หักขา
เดือนเร็วไรกับถึงขา
เอามุมก็บ่ได้
ห้องดัก
พอเขาฮอตทั้งพุ่น พอเขาฮอตทั้งพุ่น
ได้
ได้อย่ามาทั้งพี่
เขากินเขากินเอาเดี๋ยว
เขากินก็เป็นอย่างในด่างก็ไม่อยู่
บ่ยันบ่ยันซ่าเขาไปฮอตน่ะ
เขาบ่
เขาไปเขาเขากินต่อผุนตัว เขาจะเป็นยังเดี๋ยวนี้
เขาได้ยิน
โอ้ย
ไปแล้วเป็นยังไงเนาะ
แล้วก็ไปหันล่ะ
เออ
ต่อทีม
ไปเขาฮอตเป็นยัง
ต่อไปเออเขามีโอกาสยามร้าย
ฮอตแล้ว
รุดถึงมาที่
ตอนนี้ละนาดรุดเนาะ
เอามาที่ กิน
นี่ละนาดรุด
กิน
ไป
เอา
เอาหมากอยู่ต่ำกว่าเก่าเอา
เอายางแม่
เอา
ไม่ใช่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ละเออ
ต่อต่อได้เปรียบเขามียาตัวนี้ยางอยู่
ไม่มีตัวอย่างจบข่าว
ได้สองตาเนี่ยเขาก็มี
จบข่าว
เอามาเขาเทียบไปให้หมากนึงอ่ะ
จับจับ
โดนหักขาเลย
หักขา
โอ้ยลืมพอเนาะ
จับเอ
เสมอ
เออเสมอ
โอ้ตาย
โดนหักขา